เราหนาวแล้วเราก็ปวดมือมาก
เราหนาวแล้วเราก็ปวดมือมาก
ต้องรีบขึ้นไปขึ้นรถให้ทัน ต้องรีบไปอย่างยิ่งเพื่อจะไปขึ้นรถไฟไปเดรสเดน
วันนี้เป็นวันที่เราจะเดินทางปิกเดรสเดนเนาะเราก็เลยจะแวะไปแอ่วในเมืองเหียก่อนเราสองคนขนกระเป๋าไปฝากไว้ในตู้ล็อกเกอร์ที่สถานีรถไฟไปตีเรียบร้อยเนาะเราก็เลยเดินชิลออกมาได้เลยนะเจ้า ระหว่างทางที่เราเดินมากับปะหนุ่มน้อยฝรั่งพยายามทักทายนะเข้ากล้องตอนแรกเขาเจ้าก็บ่หันเนาะพอเราไปสองหันแล้วเปิ่นพยายามมาทักทายเฮาเนาะบ้านเปิ่นเมืองเปิ่นก็จะเจอความน่าฮักอย่างอี้เหมือนกันนะเจ้าเฮาสองคนก็ขจายเดินออกไปเพื่อจะไปขึ้นรถรางเนาะเวลาแหมจะโมงปลายนะเจ้าตีรถไฟจะไปเดรสเดนจะออกเนาะเฮาก็เลยตัดสินใจว่าไปแอ่วถ่ายรูปในเมืองแหมสักกำเฮาสองคนได้คำนวณเวลาเรียบร้อยเนาะว่าไปปิกอะตันเวลาตีรถไฟจะออกพอดีแล้วเราก็จะขึ้นรถรางกันนี่ไปเนื่องจากที่บ้านเปิ่นการขนส่งค่อนข้างสะดวกเนาะแล้วรถมีตลอดนะเจ้าเฮาก็เลยฮู้ว่าเฮาสามารถเดินทางได้กี่นาทีเตียวไปแหมกี่นาทีเพื่อจะไปถึงจุดหมายปลายทางทำการถ่ายรูปแล้วก็ฟังปิกมาขึ้นรถไฟได้และเดี๋ยวเฮาก็ไปชมวิวข้างทางด้วยกันอันนี้นะเจ้าเป็นตลาดคริสต์มาสที่เฮาได้มาแอววันก่อนหน้าหั้นแล้วเนาะแต่เฮามาเมื่อคืนเนาะอันนี้ก็เป็นสภาพตอนเมื่อวานก็จะมีคนมาเตียวอยู่นะเจ้า ปกติแล้วถ้าบ่มีงานคริสต์มาสนะเจ้าตลาดคริสต์มาสนี่ก็จะบ่มีจะมีในช่วงคริสต์มาสอย่างเดียวนะเจ้ารถรางก็มาจอดที่สถานีเรียบร้อยเนาะเฮาสองคนก็ต้องเดินเท้าไปแหมประมาณสิบห้านาทีเพื่อจะไปถึงศาลาว่าการนะเจ้าเฮาก็เดินไปแต่ว่าเฮาเดินไกลอ่ะบ่มีความอิดบ่มีความเหนื่อยนะเจ้าเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะแล้วก็เดินไปอู้กันไปเปิดก็จะเล่าฟังว่าเวียนนาเนี่ยเป็นเมืองที่ระบบขนส่งดีที่สุดหนึ่งในสิบของโลกเลยนะเจ้าทำให้ว่าเฮาเวลาเฮาไปไหนค่อนข้างสะดวกและเดินทางได้รวดเร็ว
ตอนแรกไม่รู้ข้อมูลนะว่าว่าที่เนี่ยเอ่ออันนี้ยอมรับจริงๆว่ามาเที่ยวเนี่ยคือมาแบบ blank ไม่รู้อะไรเลย ก็คือมาหาเพื่อนกูรอดละ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาดูแล้วเฮ้ยทำไมมันทันมันคือ มันได้หมดอะไปถึงถึงไหนมีรถต่อกันอันนี้ขึ้นรถดังนั้นต่อตรงนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่ น้อยมากที่จะได้ขึ้นแท็กซี่ เราไม่ได้ขึ้นแท็กซี่นะอยู่ที่นี่อะ
เราไม่ได้ขึ้นเลย
ใช่เราขึ้นรถราง
เวียนเวียนนา จริงๆยุโรปหลายๆที่เยอรมันเองเอ่อรถสาธารณะก็ค่อนข้างเชื่อมกันหมด
อ่าฮะ
แต่อย่างที่เนี่ยคือที่สังเกตคือรถมันมาบ่อยมาก
ใช่ ใช่ คือรถมันจะมาเป็นเป็นนาทีเลยสองนาที
สองสามนาทีมาคันอะไรก็มันมาบ่อย
สองนาทีก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราพลาดคันนี้เราก็จะสามารถขึ้นคันต่อไป รถไฟก็จะเชื่อมต่อกับรถรางรถรถบัสอะไรเชื่อมต่อกันหมดเลยทุกคนก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะ
ใช่
แล้วก็เดิน นิดนึง
อย่าง
หิมะตก <laughs> หิมะตกใส่นะทุกคน นี่ ไปเรา ไป
ต้องรีบข้ามนะทุกคน ไฟเริ่มกระพริบละ นี่ทุกคนเรามาถึงแล้วนะ ศาลาว่าการ นี่นะคะ ก็จะใหญ่โตมโหฬาร เรามีเวลาแค่ สิบถึงยี่สิบนาที ที่จะมาถ่ายรูปแค่นั้นนะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานเราไปบูดาเปสต์มาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องนั่งรถไฟอีกหกชั่วโมง
กลับบ้าน
เพื่อจะกลับไปบ้านที่เยอรมันนะคะ
อันนี้มีตลาดคริสต์มาส
โอเค
เราจะได้เดินผ่านๆหนึ่งรอบ
ตอนนี้เขาจะขายเกาลัดนะ แต่ว่าลูกใหญ่มาก เราอยากกินไหมลูก เอาไหม เอาไหม
ไม่เอา
ไปอันนี้อะไร อันนี้อะไรลูก
อ่านี่เหมือนที่เราเห็นที่เราไปที่ปราก
หนูอยากกินไหม แต่เราจะไม่เอาแบบนั้นอะโอเค เอา <laughs> เอาไหม เอาไหม
ลองไส้
เอาไส้ที่มันไม่จืดเหมือนวันนั้นอะแล้วมันจืดมากนะอันนี้ทุกคน อ่า มันคือขนมอะไร
มันเขาเรียกขนมเอ่ออย่างที่เรียกบอมคูแค่เหมือนขนมต้นไม้
อ๋อ
แต่จริงๆเขาใส่ไม้แล้วไปย่าง
โอเค อ๋อ ใส่ไม้แล้วไปย่าง อันนี้นะคะ
Und äh, diese Schoko Haselnuss. Na, nein, einmal.
นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้ นี่นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพี่ออยขยับให้แม่หน่อย นี่นะเขาจะใส่ช็อกโกแลตให้เรานะทุกคน นี่อย่างนี้นะคะ <laughs> อ่า อันนี้นะคะ อ่า ว้าย อันนี้จะใหญ่มาก โอเค นี่ นี่น้องออยถือนะน้องออยเดี๋ยวแม่จะหก นี่นะคะ เราได้เรียบร้อยแล้ว
เราตังทอง
โอเค นี่ควันจะขึ้นทุกคน ช็อกโกแลตจะร้อนๆมาก
ไม่ใช่นะ
ขนมปังจะนิ่ม
ไม่ใช่เพราะมันหนาวมาก
ใช่ thank you ทุกคนเราได้
แม่เราอยากได้แก้วหนู
น้องออยอยากได้แก้วแล้วทุกคน เราได้ขนมอันนี้มา นี่ เมื่อกี้เราลืมกดถ่าย ตลกมาก ไม่จะกินอย่างนี้ได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไปซื้อแก้วแป๊บนึง
อือหือที่นี่เขาจะเรียกว่าขนมไม้ จะมีควันออกเห็นไหมทุกคน ขนมปังเนี่ย เขาจะไปพันกับไอ้แท่งๆเหล็ก ปกติเราจะไม่ไม่กินหวานนะ แต่วันนี้เราอยู่นี่อีกวันเดียวที่เวียนนานะ
ได้มาแล้วทุกคน แม่ต้องถ่ายจากด้านบน
น้องออย
มันเป็นรูปหัวใจ มันเป็นรูปหัวใจแล้วก็
น้องออยคือนักลากแก้วแห่งประเทศไทยนะคะ
ชอบมาก
เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ไปลากแก้วทุกประเทศ
ตอนนี้ที่บ้าน ที่บ้านมีแก้วเต็มเต็มไปหมด แต่มันน่ารักมากนะแม่มันเป็นรูปหัวใจ
โอ้ยทุกคน ขนมปังมันจะร้อนๆ ตอนนี้อากาศหนาว ขนมปังร้อนๆ แล้วก็ช็อกโกแลตร้อนๆ ขนมปังนิ่มมาก อันนี้น่าสนใจ โอเคทุกคนคะนี่นะคะ เรามาเจอ ที่ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะ มันก็จะหมุนๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ที่ตลาดคริสต์มาส ช่วงนี้มันเป็นก่อนคริสต์มาสทุกอย่างก็จะแบบเกี่ยวกับคริสต์มาส fever ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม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 โอเค ไปค่ะหมายว่าเราต้องรีบมากแล้ว ช่วงคริสต์มาสแถวนี้ก็จะเป็นตีโล่งๆเนาะบ่มีตีขายครัวนะเจ้า แล้วก็มีเทศกาลคริสต์มาสทีหนึ่งยุโรปก็ออกมาตั้งร้าน แล้วคนก็จะมาแอ่วกันแบบอีเจ้า ที่เฮาอยู่นี่ก็คือหน้าศาลาว่าการนะเจ้า นี่จะเป็นบริเวณพื้นที่ที่กว้างมาก ผู้คนก็จะฮู้ว่าอ๋อบริเวณไหนพ่องที่จะมีจัดงานเนาะเปิ้นก็จะออกมากันมาแอ่วกันนะเจ้า แล้วข้าเจ้าก็ถ่ายบริเวณข้างๆของศาลาว่าการเพื่อหันความยิ่งใหญ่ความสวยงามของตึกมาฮื้อพอนะเจ้า และที่หันนี่ก็คือโรงละครเวียนนาเนาะ เป็นโรงละครของกรุงเวียนนานะเจ้า เวลามีการแสดงอย่างเปิ้นก็จะมาที่นี่กันนะเจ้า แล้วก็จะมีบ่าวฝรั่งหม้อทักทายแม่หลวงนะเจ้า สงสัยว่าใครอยากไปอยู่เมืองไทยเนาะเราเดินมาแหมน้อยเดียวก็จะเจอนี่เจ้าตีรถรางจะจอดทับเฮาไปเนาะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นรถรางเรียบร้อยแล้วเพื่อจะปิกไปที่สถานีรถไฟของกรุงเวียนนานะเจ้า เพื่อจะปิกไปเดรสเดน เดี๋ยวแม่หลวงจะฮื้อชมวิวข้างทางว่าความสวยงามเป็นจะไดนะเจ้า ข้าเจ้าก็ชอบนะเจ้าที่จะนั่งรถไปไหนก็จ้าง แล้วก็พอวิวข้างทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะ พอว่าบ้านเมืองเปิ้นมีหยังพ้อง ผู้คนเปิ้นมีหยังพ้อง และที่สำคัญก็คือเฮาบ่เคยหันบรรยากาศอย่างอี้มาก่อนเนาะก็อยากกอบโกยความสุขไปให้ได้นักที่สุดนะเจ้า นี่เราถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ เราต้องรีบไปอย่างยิ่ง เพื่อจะไปขึ้นรถไฟไปเดรสเดนกับเยอรมันบ้านเรานะคะ บ้านเราคือบ้านน้องออยนะใช่บ้านเรา ต้องรีบขึ้นไปขึ้นรถให้ทัน ใครเคยเห็นแล้วก็ผ่านไปนะ แต่ฉันไม่เคยเห็น ฉันเลยตื่นเต้น
มันก็ตกเรื่อยๆหนักมาก
ตกปรอยๆนะทุกคน หิมะจริง ๆ ก็จะเป็นแบบแฉกๆเหมือน เหมือนที่เขาทำเป็นสติ๊กเกอร์รูปหิมะเลย ถ้ามันติดที่เสื้อเราสีเข้มเราจะเห็นว่าเป็นแฉกๆอย่างนั้นจริง ๆ เลยนะทุกคน เป็นแบบแฉกแบบเกล็ดน้ำแข็งจริง ๆ เลย คน เราหนาวแล้วเราก็ปวดมือมาก
เราหนาวแล้วเราก็ปวดมือมาก
หิมะก็ตก เพราะว่าเราจับแล้วมันเย็นมือมากทุกคน เราลืมเอาถุงมือออกมาจากกระเป๋านะ
A few moments later.
กลับมาถึงสถานีรถไฟแล้วนะทุกคนเพื่อจะมาเอากระเป๋าแล้วรีบไปขึ้นรถ ตั๋วเข้าไปในนี้นะคะ ที่เราฝากของไว้เมื่อกี้นะทุกคนนี่ ตู้เราก็จะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติ เราก็ได้ของมาจากตู้แล้วนี่ที่เราฝากไว้นะ ทุกอย่างยังอยู่ ตอนนี้เราได้ของมาเรียบร้อยทุกคนนี่ นี่นะคะ เราก็ต้องรีบไปขึ้นรถไฟ กลับไปเดรสเดนนะ เยอรมัน บ้านน้องออย ทุกคน เราจะไปชานชาลาเบอร์เก้า
เราซื้อไม่ทันจริงๆเราอาจจะต้อง ดูว่าบนรถไฟ
เห็นเขามีอะไรมาขายเหมือนกันนะ แล้วก็อดทนกินไปก่อนทุกคน
แล้วก็อดทนกินไปก่อนทุกคน
แต่เมื่อกี้เราก็กินขนมมาแล้วนิดนึงนะ เราจะไปขบวนที่
ที่มันจะไปเบอร์ลิน
จุดสามหนึ่งศูนย์ ไปชานชาลาเบอร์เก้า
เออเก้าเอกับ
เอ บี โอเค ต้องไปให้ถูกด้วยนะทุกคน
คลิปนี้จะขออนุญาตอู้ไทยศูนย์เมืองนะเจ้า เพราะว่าเปื่อนนั่นเป็นคนกรุงเทพฟังกำเมืองบ่ออกนะเจ้า ตอนนี้เขากำลังจะฟังขึ้นไปบนรถไฟเนาะ สถานีใหญ่ของกรุงเวียนนานะเจ้า เขาก็ล่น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 ไปเนาะ ชานชาลาตีเก้านะเจ้า เพื่อไปขึ้นรถไฟตัน ตอนนี้มาขึ้นรถไฟตันแล้วบ่ตกรถไฟเนาะ ดีใจขนาด เพราะว่าถ้าตกรถไฟจะต้องนอนที่นี่แหมหนึ่งคืน เพราะว่าตั๋วรถมันจะจะมีแบบนักๆเนาะแล้วก็ตีนี่เป็นค่อนข้างที่จะตรงต่อเวลา หลังจากที่ขึ้นรถไฟแล้วค่ะจะรีบเก็บครัวเข้าตีเข้าตังนะเจ้า เพราะว่าตีนี่เป็นค่อนข้างมีระเบียบบนรถไฟมีฮีเตอร์นะเจ้า เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใส่เสื้อกันหนาวนาๆก็ได้
ได้แล้วเราก็มาทันรถจนได้นะทุกคน เกือบตกรถ เพราะว่าอันนี้มันเป็นรถ รถไฟข้ามประเทศไง ถ้าเรามา ช้าเนี่ย มันจะไม่มีรถไปเยอะ ก็คือไม่ได้ไป เอ่อ ตอนนี้ บ่ายโมงสิบเอ็ดนะ ที่ออสออสเตรีย เวียนนาใช่ไหม เราจะนั่งไปอีกถึงเดรสเดนอีกหกชั่วโมง
แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟชมวิวข้างตังด้วยกันนะเจ้า ระยะทางหกชั่วโมงนี่บอกเลยว่าเราก็มารับเหมือนเดิมนะเจ้า เพราะว่าเราตื่นตาตื่นใจเนาะ นี่บนรถก็มีตู้เสบียง เราซื้อเสบียงไว้กินบนรถนะเจ้า เพราะว่าเราจะอยากเข้าเนาะ วิวตั้งนอกก็คือบรรยากาศแห่งเมืองหนาวเนาะ งามขนาดถึงแม้จะอ่ามีต้นไม้อย่างเดียวนะเจ้า แต่เขาเจ้ารู้สึกว่ามันดูแล้วสดชื่น มัน บอกว่าถูกเลยต้องได้ไปหันคนเดียวว่ามันงามแต่มันแปลกหูแปลกตาเขาบ่เคยไปสักเตือนเนาะบางเมืองที่มีหิมะตกนะเขาก็จะหันว่าหิมะตกขาวเต็มทุ่งหญ้านะเจ้าแต่นี่แค่เริ่มฤดูบ่ได้นะต้นฤดูบ่ได้นะเจ้าถ้าหิมะตกแต่แต่มันจะหนากว่านี้เนาะอันนี้แค่ตกบางๆตกปรอยๆตกปรอยๆข้าเจ้าก็มีความสุขขนาดนะเจ้าเพราะได้หันหิมะของแต่สักเตือนหนึ่ง
ถึง